บายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน
เอ้า
พบพ้อกับช่องน้องสลาอีกแล้วคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้น้องสลากับป้าป้าเพิ่น
อีกระปู
สบายดีพี่น้อง
ป้าเพิ่นจีกับปูพี่น้องน้องสลาเพิ่นป่นกบ อาหารแลงเฮามื้อนี้
ร้อยร้อย เสียงเสียง
อ๋อ ป่นกบ ป่นกบหรือป่นผัก
เอา
<laughs> เห็นแต่ผัก
กบตัวดึง
กบตัวหนึ่งผักประมาณกำหนึ่ง
น้องเขียดมาต้มใส่กันเลยสลัง
โอ้ยไฟสิอยาก คันปิ้ง ยังคือเด้อ
ไว้ไว้ต้มชั่ว
มื้อแลงสิไปเยือง เออต้มซั่วก็ คักคือกัน ผู้กินดอกว่า ผักเราก็มีเรียบร้อยพี่น้องนี่
จีป่นบอลกระปูให้กินเลย
ผักกาด
แล้วแต่
เจ้าผักกาดหยัง
สบายดีพี่น้องประกาศยังผัดใหญ่ผัดงาม
ผักกาดหยังปะ
อากาศตก
บ่โตติใหญ่แนวนี้
แล้วมันต้นประกาศใบแก่ๆมา
อืมใบผู้มัน วอกแวกวอกแวก อย่าไปเอาหัวมันใส่ได้มันมีก้าง
โม่ใส่กับกระปุกกัน
มื้อนี้กินง่ายๆพี่น้อง ป่นกบจี่อีปู
อาหารบ้านนอก
อาหารบ้านนอกเรา หาหยัง
ทูเซีย นี่ไง
โอ้มันสิอิ่มบ่พี่น้องมื้อนี้
ใช้น้ำร้ายๆค่ะ
อืมบ่บ่บ่ไผสิอยากน้ำลาย เป็นตาบ่อิ่มกับข้าวมื้อนี้
อยู่ เจ้าก็ไปเยื่องเขียดมาแล้วก็ปิ้ง
โอ้ยไผสิมาปิ้งเขียดอยู่หั้นเยื้องมามีแต่นอน ไปน่ะไปแน่นอนเยื้องเขียดน่ะ
ปีเจ้ากระปุกไว้ดิ
ปิ้งเจ้าก็ปุกคอย
เพราะว่ามันร้อนแล้วพี่น้องเริ่ม เริ่มร้อนตั้งแต่วานนี้บ้านเรา
ปุกกระลูกมากิน
สงสัยสิร้อนจนฮอดเดือน เดือนสิบสองนั่นแหละบาดนี้
โอ้
มันคือแตกแท้เนาะ
กระปูคือยิงกันในนี้
เรียบร้อยบ่น้องสละ
เรียบร้อยเป็นสีเลย
เรียบร้อยแซ่บแน่นอน บ่หาแต่ซีมพี่น้องเอ้ย คันน้องสลาเฮ็ด
ไปชิมบ่
<laughs> เจ้าอยากซีมก็ซีมข้อยบ่ได้อยากเบิ่งเจ้าซีม
บ่ชิมเด้อ
เป็นแนวใด
แซ่บ
แซ่บคือเอามาพริกใส่อีก ลูกสาวสิกินบ่ได้
ยันผู้บ่มา อ่ะพาตัวนี้คือ
โอ้ย
ลูกใช้ลูกโตสิกินให้เป็น
ลงหลาลงหลา
โอ้ย
อ๋อแตกอีกแล้วพี่น้อง แตกตึบแตกตึบแท้
ลูกชายโตสิกิน
กิน กินได้
บ่ว่าเผ็ดบ่
โอเค ซื่อๆ
โอ้ยหอมปิ้งอันกระปูเดะหอมมะลิลอ
บ่แม่นเคยหลายหิวข้าวบ่
ลงแล้วแล้วล่ะบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อไปทีละโปร
เราเป็นที่เรียบร้อยอันนี้น้องมินนี่เพิ่นบ่อยากพี่น้อง
รถที่อุ่น
มาเจดำ
ย่อเข้าไปอีก
กินกินเลย
ย่อเข้าไปทางลุง
อีกระปูกำลัง
เจ้ากันยัง
เราบ่เห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอื้อหือ
คน
ก็ยับออกดี
มึงดูแตงโมนะแตงโมครับมะฮุ่งนี่นะ
นี่ หวานแซ่บขนาดเลยบ่ฮู้
อื้อหือ
ฝรั่ง
กินมันสิเบิดคำเดียว
หยัง
ชมเพื่อน
ส้มเห็ดเดี๋ยวจะเอาวะไปแล้วใช้ส้มเห็ดนี่เด้
เกี่ยวก็มี
แจ่วก็มีมันสิไปยากหยัง
อืมพักอีหยังอะนี่ก็จะมักถั่วดอก
ที่แรกกับข้าวบ่ได้อึดเอาแต่เอาไปอันเดียวก่อน
หนูน้อยเอ้ยบ่กินบ่
ว้ายอิหยังเดี๋ยวนี้
ไฟมาพอพ่อพี่น้องเอ้ยสลัวอยู่
สบายดีพี่น้อง
อ่ะเอาใส่หาหม่องลงเลยโอ้ป้าเราเอาเกลือมากินกับกระปูนำบ่ปะ
อืม
ไปไม่เอี้ยงเฮาผิดกันเลยได้สบายดีพี่
จำกระปู
เอียงมันกินอยู่อันมะฮุ่งเนี่ยเอียงน้อย
น้อง ผิดกันแล้วไป
แจ่วมะกอกกินกับหยัง
กระปู
กินกับขี้อืม
บัดหน้าโคมหัดน้ำนี่ครบอีเผือก
จักแม่นหยังแม่นหยัง
กลัว
ยังอีเผือกบ้านน่ะเนาะ
อืม
ป่นกบไม่รอบจังอาทิตย์เนาะ
อิหยัง เออ
อืมหัวสิบ่เห็นหยังพอโตพุ่นน่ะเฮ้ย
สมเพศน้ำมืออื่นกินมาได้
ว่าเขาตู้เย็น
อืมใช่แหละว่าเขาตู้เย็นบ่เห็นเอาเข้า
ไปบอกเขา
เฮ้ย
ส้มแห้งเลยบ่
เจ้งว่าสิบ่เห็นหยังพอโตแล้ว
อึดกระดอกบ่
อืม
ดินก็แข็งมาสุดท้ายป้าเราเป็นคนได้อย่ามาใกล้
มันขอมือ
ตัง
บ่ต้องเปิดจักดวงเด้อแมลง
ปิดมันบ่
ปิดเบิด
เอาไว้ฉากแบตบ่
อืมเดี๋ยวมันสิฉากเบ็ดบ่ได้
ยังไฟดูดไฟไปเบิร์ดเหรอพี่น้องโหดเนาะ
มันน่าจะน่าจะรับไปเหมือนหาโมง
ตกนะ
อืมมันดับปึ๊บไป
เออมันจนดับบ่แล้วมันมาใหม่
อืม แล้วมันมาใหม่
สงสัยมันมาเส้นเดียว
สอง
บ่พักคือขมหืม น้ำบ่เทิงบ่
อืม
น้ำก็ออกซีซีนะ
ได้ ได้ฮอดบ่ได้ยินฮอดเสียง
ไม่นำสั่งคือมันตายตาย
สิแทงได้บ่เป็นหยังไผบ่เพียงพอวะกระปูอยู่ในหูมันคือมันหน่อยเด้
ป่นบ่ข่อย
หือ
ป่นบ่
ตำบ่ตำใส่ผักหอมบ่
ฮะ
ไอ้ขี้น้อยยังรถแรงเข้ามาฮอดพี่จื้อไว้โลดเลยคันแรงเข้ามาฮอดพี่แม่นโลด
มาเอออะไรประมาณนี้ใช่
ไปสิแล่นเข้ามา
กินข้าวเด้อ
เอาเลย
อ่า
ไปวะ
บ่แม่นบ่ดาวเขาว่าแล้วไม้เข็ม
เอา กูห้องสุ่มเป็นสื่อนะ
ข้อยนึกว่า
ใครก็หากู
กูคิดว่าซาคอนกันมา
อ่าเอาบอกมีว่าบ้านสบาย
บ่เรายังเมื่อบ้าน มามามากินข้าว
เอาเลยเลยแล้วสบายดีพี่น้องอาบขี้ฝุ่นมาอู้
ไปใช่ไหม
มื้อ
ไปเหล่าคนไปบอกมันมาไปไป
ไปแผ่คนบ่
อืมมันบ่แม่นงานเจ
อืม
อืม
ยิงยิงใครว่าว่าบอกกับเจ้าแพ้มือได้พอ
ไปเดาบ้านอื่นบ่ยังอาบขี้ฝุ่น
มาแต่น้องฮับปังขึ้นเอาคำ
อืม
ไปกันเช้าเขาเจ้าบุอยู่เฮือน
อืม
ต้องไปยามแลง
ไปก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
มึงไปถึงแล้วก็บอกคนเหรอ
เขาเจ้ากลับกันมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืม
กินนะไหมกินมาแล้ว
กินแล้วล่ะ
ไปคือเอื้อยกับน้องพากินข้าวลูก
เสียงวงได้นะ
สิมีวงสิมีเวงอยู่ซั่น
เที่ยงเดือนบ่เฮ้ย
เออมันก็สิแซงเดือนแหว่งกันเด้ให้ขึ้น
กำลัง
ยามนี้อยากอึดได้เสียงเดือน
ขึ้นเลยเด้เดือนขึ้นใหม่
คันแสงดาวน่ะมี
บ่อึดบ่อึดดอก
เดือนขึ้นใหม่เนาะ
ย้อนขึ้นมันอึดดิ
อืม
บ่
อืม
เจ็ดคำ
มันบ่แม่นเดือนแฮมได้
เออเจ็ดค่ำเนาะ
มือหรือคือ
ไฟดับเนาะต้องแต่คือเปิดได้ใช่
เอ้า
ไปได้บ่
เออเพื่อนฮัลโหลหลอดไฟตายผัดมาเขากลางบ้านก็บอกไฟดับฮัลโหลไปซื้อหลอดไฟใหม่ซื้อแล้วบอกไฟดับ
ไม่ใช่
คุยยังไงแต่ว่ามึงไปนำจากมาแป้งได้
โอ้
หรือว่า
เปิดได้บ่ได้
หรือว่าดอกไผ่เฮาตัวนั้นก็มันไผ่บ่ถึงบ่จัก
บ่เถิงไฟบ่เถิงไฟมาค่อยๆนะ
ซินกับไปซื้อรถ
เอาไปอยู่เขาซื้อได้ในกระตาโหลดอ่ะมาแล้วบัดมอดเงิน
โอ้ยเดี๋ยวสิไปเก็บมาไว้คืนกันไฟมาแห้งสิลองมาใส่ใหม่
มอดเพื่อนเพื่อนถ้าจ่อยถ้าจ่อยบอกไพ่บ่แห้งมาแต่มอดห้านค่าเขาบอกไพ่ดาวมาแต่
อืมมันถั่วที่จะก็เราเป็นแต่ในเฮือน
อันนี้ก็คือกันจะไปนำสร้างมาเบิ่งใดมาเพราะว่าอ้าวเป็นน้ำไผ่
โอ้ย บ่หัวควันนี่ก็ได้
เจ้ากินกับยังอีก
กินกับปิ้งไก่
อืม
มึงผ่าเมื่อประเด็นเนี่ย
บ่นะ
ถามมันซะก่อน
เอาเราแล้ว
ตั้งตัวแถลงการ
เราแล้วบ่แล้ว
โทรหาแล้วเฮ้ย
อยากโซ่อยากหนัมันก็มา
อย่างเราดึกพี่เนาะ
เลือกกระถาสื่อสอบอ
อืม มันหากระ
เดี๋ยวนะ
อืม
ลงมา
เอาไปย่านเด็กดอก
โอ้ยระดับสามทุ่มไปแล้วค่อยว่าเนาะ
เออมือเป็นจะนอนตื่น
เพราะว่า ห้องก็เมื่อเด้
เอื้อกับน้องนะมาว่าหาเขาหนึ่งเฮ็ดสุกกิน
ว่าป้าไปหา
เอื้อน่ะพายติ๊บขาวช่องติ๊บ
ก็เราคนจะหิวข้าวเนาะ
น้องน่ะพายกระสอบอีเจือแม่ท้าคือมาคือคนก่อท่านแท้ว่าซั่นผู้หนึ่งพายติ๊บขาวเอื้อขึ้นแต่จังหันมาค่ะ
ป้าเราดีใจเด้สิได้ลูกไผ่เราก็ต้องจัดเต็มอย่างโลด
เรา นี่ก็เนาะมันยางเบิดมือเลยเบิดมือจนเสียข้าว
บ่ไหวเฮ้ยว่าซั่นถามเอื้อยว่าสิไหวติเฮ้ยไหวว่าซั่น
เอื่อยและสีไข่กูเนาะ
ผู้เราบ่ได้ย่างดุบ่ได้
โอ้ยป้าแล้วสิค่ะอันป้าอันนั้นแหละใครกว่าเราผู้ย่างตลอดเราก็สิ้นแต่ว่า
อะไร
บัดป้าใหญ่เพราะว่าเฮิงจังย่างไหวมันแล้วมันสิเมื่อยกว่า
โอ้ย มันยากเลย
นางอยากลากค้าติเจ้า
อันนี้
เออกระปูแซ่บอะไรพี่น้องเอ้ยแบบ
เขา
มันได้
อืม
แต่
กินแม่มังหงเลยเถอะ
มันเฮ้ย
หวานขนาดใด
เมื่อหนาลงไปคุดเด้อเฮ้ยคะแนนนี้
หวานอะไรรอ
อย่าว่าเอาเฮ้ย
เอามาว่าอย่างสั่นเฮ้ย
น้ำเสียมกูก็ฮัก
อืม
อันนี้ก็จนเสียมา
คุดบ่คุดกับกับปูย่ามนี่แห่งก็
ว้า
ยากเขายากเขาได้บัดนี้นะ
แซ่บได้
อันนู้นก็บ่มีเนาะ
อืม
มีกูงูยังใครได้
กูลงหูเลิกๆก็บ่มีเฮ้ยกูลงไปเหาะแล้วก็
อืม
จกหาบัดบ่มีจ่อย
ขนาดกระปู
ช่วงจะก็จะกอกันน้ำหั่นนะ
อืม
ก็จะกูเล็กกอน่ะ
อืมเออควรตัวนี้อย่าเห็นบ่
อืมก็จะพักมีแต่เขาจะสิลากกันเล็กแล้วให้มันแข็งๆซะก่อน
อืม
อืม
เจ้าโลเคสยากลากขึ้นบ่
อืมรถเคนรถจกรถน้อยเขาจะเอาก็บอกบ่เคยเห็นเลยเถอะเขาเอาขึ้นได้จังได๋
เฮ้ยไม่พอ
ลาเลยพี่น้องขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งไปแล้วสบายดี